ที่มันจะหมุนเนี่ยมันอาจจะหมุนแล้วก็ไปกระจุกอยู่ที่ ทุนขนาดใหญ่นะคะเพราะว่าด้วยวิธีการต่างๆหรือว่าเงื่อนไขที่มีสร้างข้อจำกัดให้กับร้านค้าขนาดเล็กทำให้ร้านค้าขนาดเล็กไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้หรือ เงื่อนไขที่ต้องแลกเป็นเงินสดและแลกเป็นเงินสดได้เฉพาะที่อยู่ในฐานภาษีเท่านั้นก็ทำให้ร้านค้าขนาดเล็กที่สายป่านสั้นอาจจะยังไม่อยากเข้าร่วมโครงการก็ได้ดังนั้นเนี่ยมันเลยมีคนที่จะได้ประโยชน์เต็มๆก็คือพวกร้านค้าขายปลีกที่เป็นเชนขนาดใหญ่ร้านค้าสะดวกซื้อต่างๆที่ได้รับอานิสงส์จากเรื่องนี้ไปเต็มๆถ้ารัฐบาลยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเพื่อจูงใจให้ร้านค้าขนาดเล็กเข้ามาร่วมได้นะคะเงินมันก็จะหมุนไป ไปอยู่กับที่ทุนใหญ่เท่านั้นนะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ถ้าอย่างที่คุณเท้งบอกว่าถ้าบล็อกเชน มัน โปร่งใสนะถูกทำให้โปร่งใสแล้วก็เข้าไปเช็คได้เนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่า มีกระเป๋าเงินไหนที่ได้เงินมากเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังแก้ไขได้ยังแก้ไขทันถ้าใส่ใจในเรื่องนี้มากเพียงพอว่าอยากให้เงินมันกระจายไปทั่วๆค่ะ
ขอเสริมพี่ใหม่เพื่อสรุปอีกอย่างหนึ่งนะคือนอกจากเปิดเผยข้อมูลกระเป๋าใครใหญ่กระเป๋าใครเล็ก ผมว่าปัจจัยความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่พี่ใหม่บอกว่าจะต้องมีร้านเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านยี่ปั๊วซาปัวที่อยู่ในต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยเข้าร่วมระบบให้มากที่สุด เพราะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถจะช่วยกันตรวจสอบได้ก่อนก็คือช่วงลงทะเบียนไตรมาส 3จริงๆรัฐบาลเนี่ยควรจะต้องเปิดเผยตัวเลขยอดผู้ลงทะเบียนโดยแบ่งตามประเภทร้านค้าและรายอำเภอ เพื่อดูว่าทั้งทั่วทั้งประเทศเนี่ยตกลงเป็นร้านตัวเล็กตัวน้อยจริงไหม
ค่ะ
หรือสุดท้ายในอำเภอนั้นมีแค่ไม่กี่ร้านที่เป็นเชนใหญ่เข้าร่วมโครงการ
เป็นประโยชน์ต่อคนที่จะใช้ด้วยว่าแบบอำเภอบ้านเรามีกี่ร้านที่จะได้เข้าร่วม
ใช่
นะคะ ก็สรุปแล้วว่าเงินจะหมุนไปไหนณตอนนี้นะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าคุณสามารถแก้เงื่อนไขได้เนี่ยมันก็จะตัดปัญหาตรงนี้ไปได้ค่ะ รวมไปถึงการเปลี่ยน วัตถุประสงค์ของโครงการเพิ่มเป้าหมายที่จะมุ่งเน้นไปที่เศรษฐกิจฐานรากเนาะแล้วก็พยายามที่จะ ทำให้เงินมันกระจายไปได้มากที่สุดไปให้กับคนที่มีจำนวนมากที่สุดได้เนี่ยก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้แหละค่ะก็ต้องส่งเสียงไปให้ถึงทางรัฐบาล
ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะวันนี้ก็คงยังพูดกันได้เท่านี้เนาะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรออกมาจากทางฝั่งรัฐบาลเนาะก็พอหอมปากหอมคอนะคะ เท่าที่ เราจะวิเคราะห์ได้
ภายใต้ข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะก็ความชัดเจนมีเท่านี้เราก็
ใช่ นะคะ
พูดได้เท่านี้แต่ว่าก็เป็นการคาดการณ์ based on ข้อมูลแล้วก็ ต่างๆที่รัฐบาลได้แถลงออกมานะคะแล้วก็ยังมีวันว่ายังมีเวลาแก้ไขเพื่อจะทำให้โครงการนี้เนี่ยมันรู้วัตถุประสงค์ที่ครอบคลุมประชาชนมากกว่านี้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ใหม่แล้วก็พี่เทงด้วยนะคะ ที่มาร่วมโซบาทอล์กกับเราใน